กฎข้อที่หนึ่งครับเคยได้ยินคำนี้ไหม ลูกค้าถูกเสมอ กฎข้อที่สอง ถ้าลูกค้าผิดให้กลับไปดู ข้อที่หนึ่งเคยได้ยินไหม เป็นอย่างนั้นไหม ต้องเป็นอย่างนั้นไหม จริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ไม่ได้ ถูกปะแต่เราควรจะมีจิตสำนึกแบบนี้ก็คือว่ายังไงก็ให้ลูกค้าถูกไว้ก่อนแต่บางครั้งลูกค้าก็ไม่ใช่ว่าถูกเสมอไปเราต้องมีวิธีรับกับลูกค้าที่ไม่มีเหตุผลหรือวีน ไม่ใช่อะไรก็ถูกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะเคยตัวแล้วเราเองนะถ้าเกิดเราทำงานโดยที่เราต้องอยู่ในสภาวะจำยอมแบบนี้เราก็ทำงานไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นให้ใช้หลักนี้ครับ heat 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 คือความร้อนลูกค้าร้อนมาเราเอาความร้อนใส่กลับเราไป ได้ไหม ได้ ถ้าใช้หลักนี้ ดูนะครับ heat อันดับแรกก็คือฟังลูกค้าครับ ฟัง ลูกค้ามีปัญหาอะไรเนี่ยลูกค้าเขาวีนมาเนี่ยเขาต้องการให้มีคน เป็นที่ระบายอารมณ์ฟังครับฟังอย่างตั้งใจไม่ใช่ฟังแบบตาลอยๆลูกค้ายิ่งดูว่าเราฟังโดยที่เราเหมือนกับไม่สนใจไม่ใส่ใจกับคำที่ลูกค้าบ่นเนี่ยเขาจะยิ่งอุณหภูมิมันยิ่งร้อน เพราะต้องตั้งใจฟัง ฟังแบบสงบเสงี่ยมเงียบ อย่าเถียงอย่าโต้ฟังให้จบ แล้วทำความเข้าใจ นะครับทำความเข้าใจกับลูกค้าว่าไอ้สิ่งที่ลูกค้ามีปัญหาอยู่มันคืออะไรแน่ ถ้ายังไม่เคลียร์ถ้ายังไม่ชัดให้ถาม ให้ถามว่าคนนี้แสดงความเข้าใจลูกค้าให้เขารู้สึกว่าอืมเราเนี่ยใส่ใจเขาเข้าใจเขาอุณหภูมิมันจะลด นอกจากเข้าใจแล้ว ต้องขอโทษ ยังไงก็ต้องขอโทษลูกค้าที่วีนมาทั้งหมดเนี่ยต้องการให้มีคนรับฟังต้องการให้มีคนเข้าใจและต้องการคำขอโทษแต่การขอโทษอย่าให้พร่ำเพรื่อ ลูกค้าพูดว่าครับขอโทษครับขอโทษครับครับมันจะกลายเป็นการแดกดัน ถ้าคุณขอโทษพร่ำเพรื่อทุกทุกประโยคที่ลูกค้าพูดมาครับขอโทษครับครับไม่ได้ครับ ให้จบเลยครับ ฟังให้จบเลยครับอ๋อครับพี่ยังไงเบื้องต้นผมต้องขอโทษแทนหรืออะไรก็ตามแต่ต้องมีคำขอโทษออกไป แล้วเอาเรื่องราวนั้นถ้าปัญหานั้นมันสามารถแก้ได้ทันทีแก้ทันทีเดี๋ยวนั้นให้ลูกค้าเห็น แก้ให้ลูกค้าเห็น แต่ถ้าไม่ได้ทันทีมันอาจจะไม่อยู่ในความรับผิดชอบของเราเช่นเป็นความผิดของตัวสินค้าซัพพลายเออร์จะต้องดูแลอย่างนี้เราก็ต้องบอกลูกค้าว่า อันนี้เราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ทันทีนี้เพราะเป็นนี้แล้วเราก็ติดตามให้ลูกค้า นะครับต้องติดตามให้ลูกค้า และแจ้งลูกค้าเป็นขั้นเป็นตอน ตอนนี้มันถึงนี้แล้วตอนนี้มันถึงนี้แล้วตอนนี้มันเสร็จแล้วมันจบแล้วพี่ต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเจอปัญหาลูกค้าวีนลูกค้ามีปัญหา ไม่ใช่บอกว่าลูกค้าถูกเสมอกฎข้อนั้นยังคงใช้ได้อยู่แต่ถ้าเราสามารถใช้ข้อนี้ได้ให้ใช้ข้อนี้จะเป็นการเข้าใจกันระหว่างเราและลูกค้า ไม่ใช่อะไรก็ครับใช่ครับใช่ครับใช่แล้วลูกค้าก็ ต่อไปก็วีนอีก นี่ใช้เหตุใช้ผลนะครับเขาเรียกว่าระบบฮีท เอาความร้อนมาดับความร้อน